Bubbles, bubble tails, bubble tails, bubble tails. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. La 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 la. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. Bubble Tales.
แนนนี่ นี่พี่สาวของฉันนะจ๊ะเป็นป้าของบับเบิล ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ พวกเราบอกป้าว่าเธอดูแลบับเบิลเป็นอย่างดี ป้าก็เลยอยากให้เธอช่วยดูแลไวเลตลูกสาวของเธอ เพราะวันนี้พวกเราจะต้องออกไปธุระข้างนอกด้วยกัน ยินดีค่ะ หนูจะดูแลน้องทั้งสองคนอย่างดีไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ และตอนนี้เด็กๆอยู่ที่ไหนกันล่ะคะ อ๋อเขากำลังเล่นอยู่ที่สนามข้างบ้านจ้ะ และถ้าเธอเห็นไวเลตน่ะไม่ต้องแปลกใจเลยนะ เพราะผมก็เป็นสีม่วงและยาวมาก ตั้งแต่เด็กเลยเลยจ้ะ โอ้เลยคะ โอ้หนูอยากเห็นจังเลย อ้าวงั้นพวกเราก็ไปหาเด็กๆกันเลยนะ ไวโอเลตนี่แนนนี่พี่เลี้ยงของหนูนะ เขาจะช่วยดูแลพวกหนูตอนที่แม่ไม่อยู่ พี่แนนนี่มาเล่นทำสวนกับพวกเราสิคะ เรามาปลูกผักกันดีกว่าไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะสอนให้พวกหนูเอง ก็ดีเหมือนกันนะคะ พี่แนนนี่ เดี๋ยวเรามาเก็บผักพวกนี้ใส่ตะกร้าให้หมด แล้วเราค่อยพรวนดินและปลูกผักใหม่นะจ๊ะ เก็บแครอทนะ และหนูเก็บกะหล่ำปลีนะคะ โอ้โห ดูสิ ผักที่เราเก็บมาเยอะแยะเลย มีทั้งฟักทองกะหล่ำปลีแครอทเห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะพรวนดินนะ แล้วไวเลตก็รดน้ำตามละกัน ได้เลยค่ะ เลตหนูป้อนแครอทกระต่ายเสร็จหรือยังจ๊ะ จนจะเสร็จแล้วค่ะอีกแป๊บหนึ่ง ดีละ ป้อนเสร็จเมื่อไหร่แล้วเข้าไปในบ้านกันนะ เดี๋ยวพี่จะเล่นเปียโนให้ฟัง แล้วเราค่อยไปนอนกัน อ้าวหนูอยากฟังเพลงอะไรกันล่ะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ฟัง หนูรู้จักเพลง Bubble Tale ค่ะ เอาเพลง Bubble Tale ได้ไหมคะ ได้เลยจ้ะ พี่ก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันนะ เพราะจังเลยค่ะ พี่แนนนี่เก่งจังเลย
ถ้าชอบ Bubble Tale อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย